ตั้งหลักทำไมแหลมตั้งหลักทำไม พายุงพายุง อ๋อ ครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับผม รับยินดีเนอะ ยินดีเนอะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเอ็มคนล่าฝันพาเพื่อนๆมาตัดไม้นะครับวันนี้ พาขึ้นก็ยากๆหน่อยนะมันเป็น ข้างหลังมันเป็น หลุมนะครับเป็นน้ำเซาะนะครับ มันจะพุ่งมาเลยไม่ได้นะครับมันต้องมาอัดเอาข้างหน้านี่นะครับพออัดเอาข้างหน้าแล้ว ไม้มันพอขึ้นเนินปุ๊บไม้มันจะหนักหลังนะครับล้อไม่มีแรงกดนะ ไม้ก็อยู่ประมาณน่าจะประมาณตัน5ตัน6น่าจะได้นะครับ ภาษาแหลม พอ โอ้ ไม่ยอมนะครับ ผมก็ขึ้นมาแล้วนะครับผมแต่ว่าเอามาน้อยนะครับนู่นนะน่าจะอยู่ประมาณตัน2นะครับน้อยมาก กลัวเอาไปไม่ครบกันนะครับก็เลยเอามาน้อยกลัวไม่พอกันสรุปก็ไม้อยู่ข้างล่างเยอะนะครับ เดี๋ยวดูนะ มันต้องส่งมานะครับ เนี่ยข้างหน้าเนี่ยตรงข้างหน้ารถนี่มันเป็นหลุมนะครับมันหนืดนะครับ แล้วก็ถ้าเราอัดมาแรงมันจะลื่นนะครับ เอา ส่วนข้างหน้านะครับขึ้นมาสุดปุ๊บต้องเลี้ยวทันทีนะครับไม่งั้นลงคลองนะครับลงสระ ข้างหน้านี้ถ้าจับไม่แน่นก็จะลงคลองเหมือนกันนะครับ มาดูพ่อน้องจรวด โอ้แรงมาก โอ้ ใส่เบียนอยู่เลย
ใส่เบียน
เอา
นะ
เดี๋ยวพอน้องจรวดกับรถนะครับผมไปขาย นั่นน่ะจะไปไหน จะมี
ขอสติ๊กเกอร์ว่ะพีเอ็มมีเยอะ
<laughs>
เอาไหมสติ๊กเกอร์ FC เขินนะ
น่ะ
กลางรูปหล่อ ไปเลย
อันฟุกมีตัวกูเท่าจุดแดงบอกกู ถ้าเพี้ยนะ ก็ผมก็ประมาณนี้นะครับผมประมาณตัน2ตัน3นะ
เบอร์ละเวิร์ดนั่นง่ายติไกล
พอน้องจรวด ยังไงลุงโฟ คุณถอยรถไปรอเลยครับไอติง
ร้อนมากเลยนะ
ถอยรถจำถึงผม ไอติงรอนะ ยิงยุงจะบอกจี เดี๋ยวให้ลุงโฟขับรถเข้าไปก่อนนะครับ นี่นะทางก็ประมาณนี้นะครับ พอขึ้นไปนี่เราต้องเลี้ยวนะครับผมมันบังคับเลี้ยวนะครับขึ้นไประยะสุดรถพอดีนะครับต้องเลี้ยว ดีที่ขึ้นได้แล้วไม่กระโดดนะครับ ถ้าปกตินี่ขึ้นแล้วมันจะกระโดดนะครับล้อหน้ามันจะกระโดดนะครับ ถ้าอย่างนั้นขับยากนะแต่ว่าตัวนี้มันยางไม่มีดอกมันไม่กระโดดนะครับ ไป เดี๋ยวไปดูลุงโฟ อีกทีนึงนะครับผม เอานะผม ลุงโฟสี่แยกนะครับ โอ้โหไฟ ไม่ปิดด้วยนะไฟนี่ไปอีกครับไปอีกครับไปอีกไปอีก ไม่อยากเดินเลยนะครับผม ภาพมันสั่นนะ ไงนะอม โอเคนะผมไป ผมขอทำงานก่อนนะผมคลิปนี้ก็น่าจะมืดนะครับก็อาจจะขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับผม
ขอบคุณครับ
ไปแล้วครับผมสวัสดีครับ บ๊ายบาย <laughs>